ครับกับสวัสดีครับทั้งช่องเสี่ยหยองรถไถ ครับมื้อนี้ หลังฝน ตกเศร้า มาเลาะเบิ่งเขาคือเก่าเหมือนเดิมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งช่องเสี่ยหยองให้นำเด้อครับ ขอบพระคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งคลิปให้ ขอบพระคุณ ทุกๆท่านที่ติดตาม ทั้ง YouTube ทั้งเพจ ครับ ทั้งเฟซ ครับบาง สวยนี่ โอ้ยพายุยังหมูมาหมักย่างคัก ฝนตกหมักย่างแห้ง น้ำกำลังสิแห้ง แล้วเต็มให้หน้าขึ้นมาอีก พายุยังบ่อีก น้ำท่วมมาแล้วแถว เลาะบ้านเลาะห้วย หนุนขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้แต่ว่าของผมนี่เป็นหน้าโคก โคกแต่ว่าก็น้ำหลายคือกันแต่ว่าหันบ่ท่วมหรอก เพราะมันเป็นโคก น้ำล้นกันแท้กัน เขากำลังออกห่วงงาม หมึกย่างคัก ออกหลายแล้วครับมือนี่ เอ็ม ดอกขาวเต็ม บิ่งนี่ออก บักย่างหลายละ น้ำล้นกันแท้อีกละ ช่วงจะแห้งว่าสิปล่อยน้ำออกให้เหลือหน่อยที่สุด ตกมาใส่อีก เขา อยู่งามดีอยู่ครับงาม อ่าก็บ่มี ถือว่าโอเคอยู่ งาก็บ่ใครมีหรอกเพราะว่า แปลงนี้มันได้คุ้ม ครับเขางามเอ้ย ออก ครึ่งครึ่งกลางๆละ ออกหัว ต้นข้างในเราน้ำ ว่าสิปล่อยออกให้เหลือหน่อยที่สุดบ่เอาน้ำไว้หลายนะ นั่นก็ตกมาอีกท่วมหมองได้น้ำ หมองได้เข่าล่มท่วมใบ ยอดเข่าละ ล่มบ่เป็นท่าเลยมันเขา ล่มกลับไปกลับมา ท่วม จะได้ ปล่อยออกให้เหลือหน่อยที่สุด ปล่อยหมู่บ้านนี่ก็ออกเหลือหลายเหลือ บ่หลายเลยมื้อนี้ตกมาใส่อีก เขากำลังงามๆเลย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้ามีหยัง สิลงให้พี่น้องเบิ่งก็ฝาก ติดตามไว้ กำลังแรงใจให้ มีอันใดคลิปหน้าสินำเสนอให้ พี่น้อง ได้รับฟัง ต่อไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ